อ่าเหมือนถูกจับตาความสัมพันธ์กับฐิสา
ครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจที่ที่แฟนๆแบบมาจับตาครับ ก็ก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนไปด้วยครับ
จริงๆหลายคนรู้จักคู่จริงมันจะเป็นคู่จริงได้หรือเปล่า
อ๋อก็ต้องรอดูครับผมครับก็ต้องรอติดตามครับ
เราสนิทกันมาได้ขนาดไหน
ถามว่าสนิทกันขนาดไหนก็เราเราสนิทกันผ่านการที่เราถ่ายละครด้วยกันก่อน แล้วก็เราเล่นเกมด้วยกัน แล้วเออก็อยู่ตี้เดียวกัน
คือความสัมพันธ์ฐิสากับยูโรเป็นยังไง
เขาเรียกว่าเป็น the แก๊งเล่นเกมกันเลย
เอาอยู่ดีโยนไม่
<laughs> ก็จริงๆเราเราก็คุยกันบ่อยมาก เพราะว่าเราเป็นแบบ super gamer super gamer
ใช่เราเป็นแบบเป็นตี้เป็นตี้
ก็นี่ก็คุยคุยเรื่องเพลงในเกมอ่ะ
เป็น the แก๊งในตี้ค่ะ
ไม่มีครับ แต่ว่าที่แฟนๆเห็นก็คือไป
พาไปต่างจังหวัดไปอะไรไปหาบ้าน
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปคือเขาไปของเขาของเขา
ไปทำบุญ แล้วเราไปอ่ะ
เราไม่ได้พาไป อยากลองถามนางเอกผมดูว่าสนใจเดินทางสายนี้กับผมไหมครับ ก็เขาก็จริงๆเขาเป็นคนสายนี้อยู่แล้ว แต่เขายังไม่มีโอกาสไปวัดที่เราไป รอบนี้เราก็เลยลองชวนดูก็ก็ตกลงก็ไปแต่ว่าไปแบบเงียบๆพาคุณทิไปเที่ยวไหนมาคะ ไปวัดที่อุดรครับผม พาคุณทิไปเที่ยวไหนมาคะ ไปวัดที่อุดรครับผม
เจอกันอีกแล้วพี่ยูโรแต่แล้วเวลาทำไมลงรูปแล้วมันต้องแท็กกันตรงหัวใจกันตลอดเลย
อันนั้นของเขาไม่ใช่ของผม
จริงๆไม่มีอะไร
ถามเขา
อ่ะเขาส่งให้มาถามเรา
อ้าวถามเราเหรอ เขาเป็นคนแท็กผมไม่ได้แท็ก